อัสสลามุอะลัยกุม สลามกันแล้วนะคะทุกคน วันนี้เราได้ปลามิลัง ตัวใหญ่นัดๆ ตัวประมาณ 2-3 โลได้ มันคือมิลังหัวโหลกทุกคน แลอ้าปากทีหนึ่งไม่ได้กินหัวเจ้าไปทั้งหัวเลย ถึงก่อนหน้านี้ลมเสียวนะทุกคนนะ ไม่ได้ปลาสักเช้าหนึ่ง ถึงวันนี้พี่แดงโทรมาว่า น้อง วันนี้เรือออกนะ มีปลาประมาณ 30 กว่าโล ถึงเครียดลาวกา Areeya กลัวว่าอีขายไม่เหม็ดทุกคน แลๆ เกินคาดเลย ขายไม่พอ ทั้งลูกค้าร้านข้าว ลูกค้าหน้าร้าน ทุกคนล้อมกันเต็มเหม็ด อ๋อ ถึงก่อนหน้านี้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ตากล้องเองนี่ไม่บายทุกคนนะ ทั้งขี้ ทั้งไอ ทั้งอ้วก ทั้งจาม เป็นภูมิแพ้ทุกคน ถึงก็ให้ Areeya ขายของคนเดียว ถึงก็คิดเลยว่ามันต้องบ่นเจ็บหลัง เจ็บหัว เจ็บไรแล้วนะ มันเจ็บตัวทำไมเวลาขายของคนเดียว บอกมันเหนื่อยทุกคน แต่ว่ามันไม่เหนื่อย มันไม่บ่นเลย เพราะมันกินตัวนี้ทุกคน น้ำมังคุด สารสกัดมาจากน้ำมังคุด มันคือ NANOXAN มันบอกว่า ที่มันกินตัวนี้มา มันนอนหลับบายนัด หลังก็ไม่เคล็ด อาการภูมิแพ้ก็ไม่เป็น ถึงมันต้านการอักเสบของผิวหนัง ช่วยรักษาแผล ถึงก็หลับบายทุกคนนะ ถึงคนมีโรคประจำตัวก็กินได้ ถ่ายดี ขี้คล่องทุกคน อ๋อ ถึงก็พี่นี่ พี่คนนี้ลูกค้าประจำ ก็มาซื้อปลา ถึงก็ถามว่า น้อง น้องขายน้ำมังคุดกันแหละ พี่ซื้ออยู่กัน พี่เป็นลูกค้าประจำอยู่ ซื้อทีหนึ่งเป็นลังเลยนะ ถึงก็เลยได้ถามพี่เขาว่า แล้วพี่เป็นไร พี่ก็บอกว่า เขาว่าไปหาหมอ พี่เขาเป็นเนื้องอก พี่เขาเป็นเนื้องอก ถึงก็ไปหาหมออยู่ รักษาอยู่สักพักแล้วไม่หาย แต่พอมากินเนี่ยน้ำมังคุดของ NANOXAN เนี่ยทุกคน กินได้ปีเหลือๆ ได้ทุกคน พอไปตรวจอีกทีหนึ่ง ไม่เจอแล้วนะคะ เนื้องอกหายแล้ว อยากอีบอกว่าของเขาดีจริงทุกคน นี่ไม่ได้จะมาขายนะ เพราะเราซื้อมากินกัน แต่อยากอีบอกต่อว่าของเขาดีจริงๆ ถึงถ้าเกิดว่าใครอยากสั่งหรือว่าใครอยากซื้อ เดี๋ยวแม่ค้าจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะทุกคน